ผมเอิ้นมันว่า ฟาร์มสุขครับ จากฟาร์มงัวกลายเป็นฟาร์มสุขแล้วครับ บุญนะครับ ลูกๆ มันก็นอนอยู่นั่น แต่ว่าแม่นี่ติ มา บ่หนีไปไสเลยบาดนี้ เบิ่งเขาที่แทงตาผมมื้อใดนี่ <laughs> คันผมหลับนี่ผมสิเหลือบ่นี่ ฮะ นี่แหละครับ ปัญหาที่ว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดเขางัว หนึ่ง เพื่อการเลี้ยง การดูแล มันจะได้ปลอดภัยต่อคนเลี้ยงนำครับ ถ้าบ่มีเขานี่เฟือได้เบิดมื้อครับนี่ ถ้ามีเขาก็ต้องระมัดระวังนำแหน่นะครับ ผู้เลี้ยงก็ได้ โอ้ หัวเขามันฟาดผมนี่ หัวแตกตายเฮ็ดจั่งใด๋นี่ครับนี่ มันคุ้มกันบ่นี่ครับนี่ นี่แหละครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ อย่าไปหวังอิหยังกับมันมากครับ ชีวิตนี้มันบ่แน่นอนหรอกครับ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกไว้แล้วว่า มีเกิด แก่ เจ็บ ตาย ขึ้นอยู่ที่ไผสิอายุยืนกว่ากันนะครับ ถ้าเราบ่ยึดติดในอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแนวมันมีความสุข เฮาก็อยู่ได้แล้วครับ ว่าแต่บ่ไปสร้างหนี้สร้างสิน ก็พยายามครับ อย่าสู่เป็นหนี้ เพราะว่าเพิ่นก็บอกไว้แล้วว่า การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐ ผมก็บ่มีหนี้เด้ครับนี่ ผมก็เลี้ยงงัวได้สบายใจครับ นอนเด้ออีหล่าเด้อ นอนนำกัน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ ครับ แค่นี้แล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อครับ ช่อง JF สุขเพิ่มทรัพย์ฟาร์ม ครับผม สวัสดีครับ